가문의 명예를 걸고
ส้มตำหนึ่งสองสาม
부숴버리겠어.
ส้มตำปลาร้า น่าอร่อยจังเลย
지금이다.
ไม่รีบไปไม่รีบเอา ขอว่าคุณไม่เกิดอาการเดิมนะ
ส้มตำปลาร้ามันอร่อยยุ่งเบย
อันนี้ผมเป็นไททัน
ผมจะบอกนะคะว่าส้มตำปลาร้าชุดนี้นี่เป็นส้มตำปลาร้าที่มหาอำนาจครับที่ใช้ปืนกระบอกใหญ่ๆนะครับตำนะ ใครเปิดวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหลอน
แน่แน่พอพูดว่าหลอกก็เหล่หญิงมาเลย
กูเป็นคนบอกว่าให้กูเปิดไอ้สัส
กล้าเหรอลูก ถามหน่อยกล้าเหรอลูก
กล้าครับ
ไม่น่ารักของเราเหรอลูก
โอ้ พอเถอะ
หลอนเฮียอะไรวะแม่งหนุกจะตายห่าน
ต่อก็ต่อ
เออส้มตำป้าขอผ่านนะลูกเอ้ย
<laughs>
ไปแล้ว
ทำถึงตาย
พอเหอะแม่แบตได้จะหมดพอดี
การเดิมน้อย พอแล้วค่ะ
สรุปขับ
โอ้ยสลบเลยลูก
พอเหอะเซตพอทำเน่าแล้ว
ป้าเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่ด่าเยอะไปไหนนะ
หานมข้นหวานให้ป้ากินหน่อยสิลูก
ไม่ดรอปเลยว่ะรอบนี้
นม
เกมขาววะ
นมข้นหวานสีขาวข้น มันเป็นอะไรข้น ใครเปิดอะไรยา มาเด็กก่อน
ไม่ต้องมี part 2แล้วนะ